วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อจ้า วันนี้วราพรจะพาจะมาอัปเดต การเตรียมงานฉลองโบสถ์ของวัดศรีสะอาด หมู่ห้า บ้านหนองกระแหล่ง หมู่เก้า บ้านน้ำเซิน ตำบลหนองกุงเซิน อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ใกล้จะถึงวันงานแล้ว เหลืออีกบ่กี่มื้อค่ะทุกคนค่ะ ก็จะถึงวันงานแล้วค่ะ ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์หรือ เอ่อ สถานที่ที่เพิ่นตกแต่งไว้ให้ทุกคนมา อั่น เที่ยวชมงานค่ะ เพราะในวัดจะมี location หลายๆที่ไว้ให้ทุกคน เอ่อ ถ่ายรูปค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า ตรงประตูเข้าวัด ประตูกลางหมู่บ้าน เดินเข้าวัดกะ ประตูโขงเข้าวัด เดินมาจากหมู่บ้าน เส้นทางในใจกลางหมู่บ้านก็จะตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็จะมี เอ่อ รูป เอ่อ ดอกไม้ที่เป็นอะไรนะ ตุ้งติ้งที่เขา เอ่อ พี่น้องสุผู้กุคนถักไว้ให้มันห้อยนะ เห็นบ่จ้ะทุกคนค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ จ้ะ นี่จ้ะ จะให้ดู แล้วข้างล่างก็จะมีด้านขอบก็คือจะเป็นโค้ง โค้งใช่ไหม เป็นอุโมงค์ เราก็จะเดินผ่านอุโมงค์ที่ตกแต่งด้วยดอกไม้หรือด้วยอะไรที่เราถักด้วยหนักนะทุกคนคะ ก็จะมีผ้าผูกเนาะ ผ้าขาวม้าผูกมัด พี่น้องชาวบ้านเฮาตกแต่งได้สวยงามค่ะ พี่น้องจ๋า น่ามาเที่ยวชม เป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าตรงทางนี้ก็ข้างในตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ พระธาตุหลวงพ่อจอยเนาะ โอเคค่ะ ส่วนวันงานก็จะมี พระมาสวดนี่ค่ะ ก็คือมา ห้าองค์ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเที่ยวชมว่ามีมีซุ้มอะไรมั่งให้เราได้ได้ถ่ายรูปแล้วก็ location ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นซุ้มเนาะ นี่ สวยงามมาก ซุ้มนี้ก็จะ เป็นซุ้มที่บอกว่า จุดนี้คือจุดที่เรามาถึง บ้านหนองกระแลง และก็บ้านน้ำเซินค่ะ ก็นั่งถ่ายรูปได้เลยอย่างสวยงามมาก มีดอกไม้ประดับ ค่ะทุกคน แล้วก็มีอุโมงค์ค่ะ อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ที่ตกแต่ง ให้เราเดินเข้าไปไหว้ พระธาตุ หลวงปู่จ่อยค่ะ ก็คือ มีอุโมงค์ที่มีชื่อว่า ประตูสู่สวรรค์ นี่เราก็เดินผ่านอุโมงค์เข้าไปเลยนะคะ ก็จะตกแต่ง ไว้อย่างสวยงามค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซุ้ม ก็ซุ้มที่ต่อมานั่นต่อกันมาค่ะ ก็จะเป็นซุ้มนี้ ก็เป็นซุ้มที่เขียนไว้ว่า เครื่องใช้ เพื่อการดำรงชีพในอดีตตามวิถีชาวบ้าน ค่ะ นี่ที่เขียนไว้ซุ้มก็คือจะมี มีล้อเกวียน มีตะกร้า รู้สึกตะกร้าหาบมันจะล้มนะทุกคน เพราะเราพรไม่ได้ตั้ง <laughs> ก็จะมีตะกร้า แล้วก็มีพวกล้อเกวียนที่สมัยก่อนนะทุก ถ้าใครเคยเห็นนี่ค่ะ เอาไว้ดึงที่เราเอาใส่คอควายเนาะนี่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  เนาะ อืมก็ก็จะมีที่ใส่คอควายแล้วก็ดึงลากไถเนาะอืมถ้าเราพรพูดผิด ขออภัยด้วย เออ ตรงนี้ทุกคนขาอันนี้เป็นครกเก่านะ นี่ เป็นครกตำข้าวเก่าค่ะ นี่ค่ะก็คือเป็นซุ้มที่วิถีสิ่งที่เราจะต้องใช้ในการดำรงชีวิตดำในวิถีชีวิตเวลาที่เราทำข้าว เอ่ออาหงอาหารติไว้ ทำไร่ทำนาอ่าส่วนซุ้มนี้ก็จะเป็นก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ด้านหลังก็จะเขียนว่า วัดศรีสะอาด สวยงามค่ะทุกคนค่ะ ข้างบนก็กลางคืนก็จะมีไฟประดับนะ นี่เป็นวง เอ่อ วงเหมือนวงชิงช้าเนาะ <laughs> เว้าผิดขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> นี่เนาะค่ะ ก็จะแต่งด้วยอย่างสวยงามมากค่ะ ก็พอเราเดินเข้ามาก็จะมีศาลาค่ะ เป็นมันก็ก็จะเป็นศาลาที่พระใช้เอ่อทำพิธีเอ่อทุกวันของที่นี่ของวัดของวัดศรีสะอาดค่ะ อ้าว มีรถมาจอดบัง เดี๋ยววราพรขอฝั่งนี้ก่อนก็ได้เนาะ เอ่อทางด้านซ้ายมือก็จะมีที่ไว้ให้เราเสี่ยงเซียมซี เอ่อ เสี่ยงเซียมซีค่ะทุกคน มัน เอ่อ นั่นก็บังนิดนึง ใครเข้ามาก็มาเสี่ยงเซียมซีได้ แล้วก็จะมีสถานที่ตรงนี้ก็จะเตรียมไว้สำหรับสู่ขวัญนาคค่ะทุกคนค่ะ เราก็จะมีพระมาบวชในงานฉลองโบสถ์จำนวน เอ่อ ที่เขียนไว้ ยี่สิบเก้า รูป แต่ที่จริงแล้วทั้งหมดมี สามสิบสอง รูปค่ะ จะเป็นพระบวชใหม่ค่ะทุกคนค่ะ ในงานฉลองโบสถ์นี้เราก็จะมี เอ่อ การทำพิธีบวชหลังจากที่ฉลองโบสถ์เสร็จแล้วค่ะ ย้อนจากทางเดินมาจากประตูโขงเข้าวัดก็จะมีทางเข้าไปไปเดินไปโบสถ์ตรงโน้นค่ะ ก็จะมี เอ่อ เพิ่นเอิ้นว่าของใหญ่ของเงินของทองพี่น้องนี่ค่ะ ของเงินของทองจ้ะก็จะเดินไปนี้เนาะนี่ค่ะ ของใหญ่ห้องนี้ก็จะเป็นที่มีบอกว่าเป็นบอกว่าถุงทอง ถุงเงินถุงทอง ไปตรงโน้น มาถึงตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เพิ่นก็จอดรถบังไว้เนาะ ก็จะมีไซค่ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่า จะมีไซใหญ่อยู่ตรงนี้ก็คือซุ้ม เอ่อ ตรงนี้เนาะ เอ่อ ที่เรียกโดมค่ะ อ่ะ ที่สร้างไว้เป็นโดมก็คือพระท่านก็จะทำพิธีต่างๆในซุ้มนี้ค่ะ เพราะว่าปูผ้าพระอาจารย์ก็กำลังเตรียมงานอยู่เลยเนาะ ค่ะ พอไปนั่นก็ ก็จะเราก็เดินไปแล้วก็ไปเข้าโบสถ์ค่ะ ส่วนซุ้มนี้ก็จะเป็นซุ้มกองอำนวยการหรือซุ้มที่บูชาวัตถุมงคลต่างๆ และก็มีซื้อที่ดินให้วัด ตักบาตรร้อยแปด บูชาผ้าไตรเพื่อจะไปเดินอ้อมโบสถ์ด้วยค่ะทุกคนค่ะ ข้างในนี้ค่ะ ใครสนใจทำบุญก็เข้าไปในซุ้มนี้ได้เลยค่ะ เราก็เดินตรงหน้าไปโน้นก็เป็นอีกหนึ่งประตูออก ประตูทางออกวัด ค่ะ ก็ตกแต่งได้สวยงามมาก เดี๋ยววราพรก็จะอัปเดต ให้ ทุก คนดู หลายๆอย่างนี้ค่ะ อ้าวมาถึง เนาะเราก็ เดินไป เรื่อยๆค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ รู้สึกจะจับกล้องเอียงไปนิด อ่าขอโทษ นี่ค่ะ ตกแต่งโบสถ์ห้อยด้วยด้ายสายสิญจน์เพื่อที่เราจะไว้ดึงในวันทำพิธีเนาะวราพรก็ไม่ค่อยรู้ เท่าไหร่ว่า เอ่อรู้จักว่าเท่าไหร่ว่าพิธีการยังไงก็พูดไปตามความคิดของตัวเองเนาะ <laughs> นี่ก็เป็นอีก อีกประตูหนึ่งที่ เราจะเดิน เข้าโบสถ์ค่ะ ประตูนี้ <coughs> การเตรียมงานก็ มีเพิ่นก็ห้อยลูกนิมิตไว้แล้ว ค่ะทุกคนก็ เพราะเราเหลืออยู่อีก อีกสามมื้อ ค่ะพี่น้อง มีฆ้องให้ตีด้วยฆ้องใหญ่ ค่ะ อ๋อ สวยงาม เดี๋ยววราพรจะพาเดินอ้อมไป ฝั่งนี้ เพราะว่าลูกนิมิตลูกเล็กก็ห้อยไว้แล้ว ตกแต่งได้สวยงามมากเลย คือ เป็น เป็นครั้งแรกในชีวิตที่วราพร ได้มาร่วมงานบุญฉลองโบสถ์แบบนี้ หลายๆคนก็คงจะมีโอกาส ได้ทำส่วนตัวของวราพรแล้ว คือเป็นครั้งแรก ที่ ที่ได้มาร่วมงานนี้ ก็ มีความรู้สึก ว่าตื้นตันค่ะทุกคน ความรู้สึกว่าตื้นตันมาก ก็คือทีนี้ วราพรจะพาไป เราเดินมารอบโบสถ์แล้วเนาะ จะตัดภาพไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะไปต่อให้ อันใหม่เนาะ อัน ฝั่งนี้ก็เป็น ประตูเข้าโบสถ์ ใหญ่อีกฝั่งหนึ่งที่เราจะเดินเข้าไปเราก็ จะเห็นพระพุทธรูป ค่ะ ทุกคนค่ะ ก็วราพรคิดว่าคงจะเป็นประตูหน้านะ เอ่อ เพราะเวลาเดินเข้าไปเราจะเห็นพระพุทธรูปใหญ่พระประธานตั้งอยู่ในโบสถ์เนาะ โลเคชั่นที่ทำไว้ ตรงนี้ ก็สวยงามมาก ก็คือ ก็จะเขียนไว้ว่า ผูก ผูก พันสิมา ฉลองอุโบสถ ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดศรีสะอาด นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เรา สามารถมาถ่ายรูปสวยๆได้ค่ะ